อากาศดีอ่ะเนี่ยพอดีพอดีอ่ะแบบนี้เรียกว่า summer ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ตอนหิมะลงเยอะๆก็แถวนี้แหละแถวเดิมนี่แหละ <laughs> ไปแถวไหนมีอยู่แถวเดียวนี่แหละ เข้าบ้านอาบน้ำฝุ่นแล้วจักสิอาบบ่อาบบ่ <laughs> เริ่มหนาวแล้ว <laughs> เข้าบ้าน อาบน้ำ มื้ออื่นก็มื้ออื่นก็คือมื้ออื่นก็คือมักมักมากลับแถวนี้เนาะนี่แถวนี้แถวนี้เพิ่งเพิ่งเกี่ยวแล้วตอนบ่ายไง มื้อเช้ามื้อเช้าแหมมื้อเช้าแหมแล้วก็หลังบ้าน คือเสร็จเสร็จหมดแล้วเกี่ยว เหลือแต่ปีน <laughs> เหลือแต่ปีน แล้วก็พันห่อ ก็คือจบรอบแรกสำหรับปีนี้ ง่ายมาก ง่ายไหม ครึ่งชั่วโมงยังเนี่ยมองไม่เห็นแล้วบาดเนี่ย เลี่ยมตาแล้วบาดเนี่ย มีแต่คนมอง มันเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอะไร <laughs> มีแต่คนมอง ตอนเย็นๆก็จะมีคนเดินจูงหมูจูงหมา เขานี้ป่าช่วงสองทุ่มสามทุ่มนะ summer น่ะป่าหลังบ้านน่ะจะเป็นป่าแบบป่าสาธารณะน่ะถ้าเจ้าสามารถ เดินพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปย่างเล่นได้จังซี้แหม หญ้าใคร เอ้าสิหญ้าไผก็หญ้าข้อย <laughs> หญ้าไผ <laughs> หญ้าไผยังว่าจั่งซั้น คือรู้ว่าเขาจะกลับพรุ่งนี้ กลับกลับด้านนี่แหม เฮาเกี่ยวมันมันแดดเดียวไงหยาแดดเดียวมันก็พอแล้ว เนี่ยมันนี่ก็แห้งแล้วนะมื้อนี้มันมีลมพร้อมนะ เนี่ย ส่ำนี้มันก็แห้งแล้วนะ มันมีลมแล้วมันก็มีแดดไง พอแต่เฮากลับด้านปุ๊บ อันนั้นกลับแค่นั้นแล้วก็มื้ออื่นก็คือพันแต่เช้าเลยห่อแต่เช้า ฟ้าวนำฟ้าวนำฝนไงคือถ้าฝนตกเนี่ยก็คือแบบท้องฟ้าเนี่ยแบบเนี่ย ถ้าเมฆลอยมานี่คือตกเลยนะ เราบ่นับหนึ่งฮอดสามเนี่ยเราตกเลยอะ เนี่ยอากาศเป็นจั่งซี้อากาศ summer ปีนี้มันเป็นแปลกๆไง เอาหญ้าไปทำอิหยัง เอาหญ้าไปให้งัว วัว แพะ แกะ สัตว์เลี้ยงกินได้หมดคุณยายฉิมสวัสดีค่ะ คุณยายฉิมน่าจะสามทุ่มแล้ว ใช่ไหม กว้างใหญ่ดีว้ายฉันอาย <laughs> <laughs> อย่า อย่า ขอบอกสนามหลวงนี่เด็กๆเลยอะ สนามหลวงเรียกพี่ <laughs> สามทุ่มบ่ ตอนนี้อยู่สองทุ่มจะครึ่งแล้ว พามาจับกบ มันบ่มีแล้วกบ มีแต่ตัวเอเลี่ยนนั่นแหละเต็มเลยอะ ย่างไปกะก้มเบิ่งนำเนี่ยเนี่ย <laughs> หาแล้วติดตีนมานำ <laughs> เอเลี่ยนเยอะ ตอนนี้เอเลี่ยนเริ่มระบาดเยอะ ปีนี้เอเลี่ยนเยอะมากๆเลย กวาดเสร็จก็เตะบอลได้สบายเลย สนามกอล์ฟแบบกว้างขวางก็ยังบอกแล้ว คุณคนสวยมาการันตีหน่อยสิ มันไม่ใช่เป็นไร่ มันเป็นเอเคอร์ ยังว่าไง เสื้อข่อยบ่เสื้อข่อยบ่ ลุยขึ้นนี่เลยแหละ เนี่ย ดูสิ ไม่ใช่บ้านนอกนะ ถนนก็สวย ถนนก็เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะ เพิ่งจะปูข้างเดียว เพราะว่ามันมีฝนตก มันมีฝนตกมันทำไม่ได้ เขาต้องรอให้อากาศดีๆ เนี่ย ชอบต้นเนี่ย บรรยากาศ ประมาณว่า ถ้ามันกินได้นะ มันต้องแซ่บแน่เลยเนี่ยผักพวกเนี่ย ยอดมัน ยอดมันอวบอะ มันมีดอกด้วยนะจะบอกให้ โอซีน ฮัลโหล เป็นไง โดนขัง โดนขังเป็นไง วาย มหาเศรษฐีเลยแหละ